สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็กลับมากับโปเกมอน Platinum นะครับผมก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะผมเราได้เอาชนะสี่จตุรเทพแห่งภูมิภาคชินโอนะผมทั้งแอรอนเบอร์ธาฟลินและคนนี้นะผมลูเซียนนะครับผมก็ อี พี นี้ได้เวลามาปิดฉากเกมนี้กันแล้วนะครับผมกับการสู้โปเกมอนลีกแชมเปี้ยนแห่งภูมิภาคชินโอนะครับผมก็นะหลังจาก อี พี ที่แล้วเราก็ได้ heal โปเกมอนครบทุกตัวนะผมแล้วก็ อ่า อี พี ที่แล้วนะน้องหมาไฟฟ้าลักซ์เรย์แล้วนะผมกิน Sitrus Berry ไปนะผมและผมก็ให้ อะไรไปวะ Oran Berry นะผมก็คือเป็นเบอร์รี่เอาไว้ heal นะผมคือมัน heal ไม่เยอะเท่า Sitrus Berry นะแต่ว่าผมให้มันถือไว้ดีกว่านะผมเพื่อเกิดเหตุเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นนะครับ แล้วก็ผมเอาตัวอื่นนำหน้ามั่งดีกว่าเอา วีวะเอาฉลามบกเราดีกว่าโอเคนะก็ ไปได้เวลาลุยแล้วนะผมและทุกคนน่าจะรู้ผมว่าแชมเปี้ยนคือใครนะผมก็ คนคนนี้เคยช่วยผมนะตะลุย Distortion World แล้วก็นะช่วยกันแบบงาปราบไซรัสหัวหน้าแก๊งกาแล็กติกได้สำเร็จนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้น ทุกคนน่าจะรู้แล้วผมคนนั้นก็คือ Cynthia นั่นเองนะครับผมโอเค ไป ผมพร้อมแล้วสำหรับวันนี้นะกับการปิดฉากเกมนี้อย่างสวยงามมาเลย เธอดูแลตัวเองดีไหมช่วงนี้ ขอบคุณนะที่ช่วยฉันที่ Mount Coronet แล้วก็ Distortion World ฉันรู้สึกขอบคุณเธอจริงๆด้วยความร่วมมือกันเนี่ยนายกับโปเกมอนของนายอ่ะสามารถเอาชนะ อุปสรรคทุกอย่างที่นายเจอไม่ว่าจะยากขนาดไหนก็ตาม นั่นหมายความว่านายสามารถเอาชนะจุดอ่อนจุดอ่อนส่วนตัวของ นายได้ทุกอย่างเลย พลังที่นายได้เรียนรู้ ฉันรู้สึกเลยว่ามันมันมันกำลังมันอยู่ในตัวนาย งั้นพออ่ะงั้น หยุดงั้น พูดแค่นี้ดีกว่างั้นเรา งั้นเรามา งั้นเรามาดูดีกว่าว่านายมาอยู่ที่นี่ทำไม ในฐานะโปเกมอนลีกแชมเปี้ยนฉันรับคำท้าของนายเอาละฮะทุกๆคนได้เวลามาปิดฉากกันแล้วนะผมกับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะผมระหว่างผมกับ Cynthia มาเลยโอ้โหเพลงมันด้วยนะเนี่ย แชมเปี้ยน Cynthia นะไหนดูมีหกตัวตัวแรกคืออะไรเอ่ย โอ้เขาเขาปล่อยผมแล้วสวยเลย Spiritomb โอ้ไอ เนี่ยโปเกมอนที่ไม่มีจุดอ่อนเลยในคือในเกมเนี่ยมันไม่มันไม่มีจุดอ่อนเพราะว่า ยังไงธาตุ Fairy มันยังไม่มีนะฮะใน Gen สี่ นี่เอา Earthquake ไปก่อนเลย โหมาตัวแรกก็หินเลยเพราะว่ามันไม่มีจุดอ่อนเนี่ยโอ้เลือดลดครึ่งเดียวเองเหรอ Shadow Ball โอ้ต้านไว้นะต้านไว้ เราไม่ต้านโอ้โอเคใช้ Dragon Claw มั่ง อุ้ยควร โอเคไปแล้วหนึ่ง โอเคไหนดูตัวต่อไปคือกาชอมเอาโอเคมาเขาเอาตัวเอกของเขาออกมาแล้วนะ มา ลุยเลย Weavile นี่เลย Cynthia ก็มีฉลามบกเหมือนกันเอาแล้วมา Ice Punch ไปเลยเปียง นี่แหละสาเหตุว่าทำไมถึงผมจับ Weavile มานะ ว่าทำไมถึงผมอยากได้ตัวนี้โอ้โหมันอึดนะ มันอึดนะ จอดไหมจอดไหม yes อู้ critical hit ด้วยเจ๋ง เจ๋งว่ะโอเค ตัวเอกของ Cynthia ไปแล้ว ต่อไปลูคาริโอโอ้โหเขามีหมดทุกท่าจริงๆเนี่ยเอา เอา ลิงไฟเราอะ Infernape let's go ลูคาริโอ เลเวลหกสิบโอเลเวลเยอะกว่าผมด้วย Close Combat เลย ขอสวยๆงามๆหน่อย Come on เยี่ยมโอเค โอ้ย defense ลด โอเค ไปแล้วสามเหลืออีกสามตัวต่อไปไมโลติกโอ้ไอ้นี่ ไมโลติกนี่มันตัวเอกของแชมเปี้ยนภูมิภาคโฮเอ็นป่ะเนี่ยไอวอลเลสอะ อ่ะมาเอาน้องหมาไฟฟ้าเรามามั่ง อืม โอ้ โหแล้วดูตัวมันม้วน <laughs> โอเคใช้ Thunder Fang ผมตีก่อนด้วยแปลว่ามีโอกาส flinch Come on โอเคครึ่งหนึ่ง Surf อู้ ผมไม่ต้านธาตุน้ำด้วย เอ้ยเบรกไว้โอ้โหครึ่งหนึ่งโอเคเบอร์รี่ออรานเบอร์รี่ช่วยเราไว้นะ Cynthia จะจะ heal ปะเนี่ย Thunder Fang อีกรอบ เออ เรียบร้อย โอ้โหไม่รอดนะ เหลืออีกสองตัวโทเกคิสโอไอ ไอนี่ก็ตัวยากเหมือนกัน เนี่ยทุกคนจำไอโทเกปี้ได้ปะ ไอเฮอ่าคือในภาคเนี่ยมันมีตัวใหม่มานะ Thunder Fang อีกรอบมันเร็วกว่าผมว่ะ เฮ้ย Aura Sphere โอ้ no โอ้ no โอ้ no อย่านะอย่านะอย่าอุ้ยเลือดเหลือห้าโอเค ตอนเนี้ยเรื่องใหญ่แล้วเพราะผมรู้ว่ามันเร็วกว่าผมแล้วไง ตายไหมไม่ตายด้วยว่ะ เอางี้ผม จะเปลี่ยนหรือจะ heal ดีผม heal แล้วกันนะ อ่ะ heal อดทนไว้ก่อน โหศึกนี้ดูเดือดแน่นอน มันใช่อะไร Aura Sphere อีกแล้ว โอ้ ยิง อดทนไว้ก่อน โอเค อุ๊ย อุ๊ย กดผิด ผมลองใช้อันอื่น ใช้ Discharge ดูดิ ออร่า มันเร็วกว่าผม ผมลืมไป เดี๋ยว ผมลองใช้ Discharge ดู ซึ่งบอกเลยไม่เหมาะ เพราะผมเป็น ผมเป็น Physical Attacker นะ อ่ะ เลือดเหลือเก้าลองดู คือ ปล่อย ปล่อยไฟฟ้าในตัวออกมา มันไม่ตายด้วยว่ะ อุ้ย มันติดอัมพฤกษ์ อู้ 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 ผมรู้มันฮิว ใช่ ผมรู้ว่ามันฮิว กัดมัน Come on โอเค ครึ่งหนึ่ง โอเค ผมปล่อยให้ มันมี Air Slash ด้วย โอเค ไม่เป็นไร เก่งมากน้องหมา ผมตัดสินใจไม่ฮิวแล้วนะ ผมฮิวแค่ครั้งเดียวพอ เอานี่ดีกว่า Weavile ออกมาโชว์มั่ง โอเค ใช้ Ice Punch ขอนัดเดียวจอด ไอ้นี่มันอึดอยู่นะเนี่ย เยี่ยมไหม เยี่ยม โอเค โอเค Roserade เอางี้ มีตัวไหนที่ยังไม่ได้ออกมามั่ง จริงๆ โกโกดักมันมันยังไม่ออกมาในนี้เลย จริงๆ ผมอยากใช้ธาตุพลังจิตนะ แต่ว่าเนี่ยผมเอานกมาสู้ก่อน เลเวลห้าสิบแปด ฉันจำไม่ได้เลยว่าครั้ง ฉันจำไม่ได้เลยครั้งสุดท้ายที่ฉัน อ่า จนมุมขนาดเนี้ย จนมุมคือเหลือตัวเดียวใช่ไหม ผมจะลองบินดูนะ หวังว่า โอเค ผมบิน มันอย่าใช้ท่าอะไรแปลกๆนะ มันใช้อะไร Sludge Bomb โอ้ มันมีท่าระเบิดพิษว่ะ โอเค โดน ได้ไหม ได้ไหม ได้ อู้ yes โอเค เรียบร้อยนะผม ผมชนะ Cynthia นะ แหมตะกี้นี้เธอเป็น อ่า เธอเป็นผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งที่สุด แต่ตอนนี้เธอเป็นแชมเปี้ยนที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว ผมเป็นแชมเปี้ยนแล้วครับทุกคน สุดยอดเลย โอ้เยี่ยมมากเลย จริงๆนะ เป็นการต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีมากๆ เธอ อ่า support โปเกมอน ทุกตัวของนายเพื่อให้ อ่า พลังของเขามีมากขึ้น และนายก็ สอนพวกมันจนกระทั่งพวกมันชนะ เอ้ย จนพวกเราชนะ นายมีทั้ง อ่า passion นายมีความหลงไหลอะในตัว แล้วก็การคำนวณที่ดี ผมไม่ได้คำนวณอะไรเลยนะ ผมแค่แบบ ยังไง ให้เบอร์รี่ ให้ไอเทมโปเกมอนเราไปนะ จนกระทั่งตอนนี้ นายกับโปเกมอนของนายเอาชนะ อุปสรรคทุกอย่างที่ขวางทางนายอยู่ นั่นน่ะคือสิ่งที่ฉันได้จากการต่อสู้ของพวกเรา ฉันดีใจนะที่ฉันมีส่วนร่วมในการแต่งตั้งแชมเปี้ยนของภูมิภาคชินโอคนใหม่ ตามฉันมา เราจะขึ้นลิฟต์ไป โอเค เอา Cynthia Cynthia ไม่ขึ้นมาด้วยอ่ะ โอเค ผมเดินเข้าไปแล้ว โห ในที่สุดนะทุกคน อ่ะ Cynthia มาแล้ว ห้องที่อยู่ข้างหน้านี้คือหอแห่งเกียรติยศ อุ้ย Professor โรเวนเขามาด้วย จีโน่ การต่อสู้ครั้งสุดท้าย ของเธอนี่มันเจ๋งจริงๆ โอ้ สวัสดีค่ะ ศาสตราจารย์โรเวน หืม เด็กที่ฉัน มอบหมายให้ อ่า ให้ช่วยทำโปรเจกต์เกี่ยวกับโปเกเด็กมาได้ไกลขนาดนี้ มันก็มันก็เป็นปกติที่ฉันจะมาแล้วก็ ยังไง มาดู มาดูการเติบโตของเด็กคนนี้ นะ จีโน่ ฉันไม่ควรเรียกเธอว่าเด็กอีกแล้ว เธอเติบโตมากพอที่จะเป็นแชมเปี้ยนตัวจริง ศาสตราจารย์คะคุณอ่า คุณชอบอ่าความกระตือรือร้นของเด็กคนนี้ ที่ทำให้กับการวิจัยของคุณใช่ไหมคะ จีโน่ เดิน เดิน อ่า ขอเชิญทางนี้ โอเค ศาสตราจารย์โรเวนมาด้วยสิคะ โอเค ได้ ในที่สุดนะทุกคน โห ผมดีใจมากอะผมจบแล้วกับโปเกมอนแพลทินัมนะ มันนานมาแล้วนะที่ฉัน มา ฉันมาห้องนี้ครั้ง ฉันไม่ได้มาห้องนี้นานมากแล้วนะ ถ้าจะไม่ผิดครั้งสุดท้ายนั่นคือตอนที่ดิฉันเป็นแชมเปี้ยนใช่ไหมคะ ใช่ นั่นมันนานมาแล้ว จีโน่ยินดีต้อนรับสู่หอแห่งเกียรติยศ ชื่อ จะชื่อของนายจะ ถูกบันทึกเอาไว้ที่นี่ สิ่งที่นายทิ้ง สิ่งที่นายทิ้งเอาไว้ก็คือความทรงจำและ การผจญภัยของนาย ได้เวลาบันทึกชื่อและชื่อนายกับโปเกมอนของนาย จำเอาไว้นะโปเกมอนคือเพื่อน ร่วมทุกข์ร่วมสุข ที่เติบโตมาพร้อมกับนาย ผ่านการต่อสู้ที่โหดหินมากมาย เครื่องนี้จะ สร้าง การบันทึกอย่างถาวรเลยในความสำเร็จของนาย โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โปเกมอนหกตัวนี้ ทำให้ผมกลายเป็นแชมเปี้ยนนะผม และผมก็ดีใจมากนะ อ่า ตัวแรก กาชอมนะ ฉลามบกของผมนะ ตัวที่สอง โกดักนะ เนี่ย เป็ดธาตุน้ำ เป็ดพลังจิตที่ผมชอบมาก ตัวที่สาม อินเฟอร์เนปนะ ตัวเริ่มต้นที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ต้นเกมเลย ลักซ์เรย์น้องหมาไฟฟ้าที่ถือว่าสู้ได้สมศักดิ์ศรีนะ ตัวที่ห้า วีไวล นะ ตัวธาตุน้ำแข็งที่ผมคิดถูกมากเลยที่ผมไปจับตัวนี้มาสู้อ่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนกประจำภูมิภาคนะ Staraptor นะ ขอบคุณโปเกมอนพวกนี้ครับผม ผมเป็นโปเกมอนลีกแชมเปี้ยนแล้วครับ โอเค saving นะ โอเค save เรียบร้อย โอเคครับทุกคนก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับเกมโปเกมอนแพลทินัมนะผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ติดตามซีรีส์นี้นะผมมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับผมเพราะว่าแบบ เอาจริงๆนะโปเกมอนเนี่ยผม ผม เองก็นะผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าเกมโปเกมอนเนี่ยเป็นเป็นแฟรนไชส์เกมที่ผมรักมากที่สุดเลยนะผม ผมเล่นได้แบบยังไงทุกทุกเวอร์ชั่นทุกเกมทุก generation เลยนะครับผมก็ การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีมากนะ ก็ ผมทำสำเร็จแล้วครับทุกคน แล้วก็นะบอกเลยว่าซีรีส์นี้เกิดขึ้นมาไม่ได้แน่นอนนะผมถ้าหากไม่มี อ่าคนดูนะที่คอย support ผมนะผมก็ทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์หรือเข้ามากด sub เลยเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ นะกระตุ้นให้ผมเนี่ยทำในสิ่งที่ผมรักอันเนี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับเกมโปเกมอนแพลทินัมนะครับผมก็เราเล่นจบแล้วนะผมก็เกมต่อไปที่ผมจะเล่นอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะเพราะว่า คือในใจผมอยากเล่นเกมโปเกมอน generation อื่นมั่งนะคือผมเล่น gen สี่ไปแล้วผมอาจจะมาเล่น อ่าภาครีเมคหรือว่าอาจจะย้อนไปถึง gen หนึ่ง gen สองเลยก็ได้เพราะว่า gen สามผมเล่นแล้ว นะทั้ง อ่า ทั้งภาค Emerald แล้วก็ภาค Fire Red นะผม ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะกดเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย